สกวาวันอื่นมีหมื่นแส
จักรวาวันอื่นมีหมื่นแสน
น
อ้าวร้องเสียงหลงกันเลย
คุณตา มีฝรั่งมาด้วยค่ะ
คงมาเที่ยวหรือมีธุระแถวนี้ละมั้ง ที่แน่ๆใครมาที่นี่ก็มีความสุขใจกันทั้งนั้นแหละ <laughs> ถึงแล้วชายกับกระรอกยกของลงรถแล้วไปด้วยกัน
ครับผม
ครับผม ตักแบบนี้เหรอคุณตา
นั่นละถูกแล้ว อ้าวแล้วนั่นทำอะไรนะ่ะโยเยไปหมดแล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเมื่อกี้ยังเห็นยังตรงๆอยู่เลย
แบบนี้เรียกรีบจนล้นไม่ใช่ว่าเร็วแล้วละ จะทำอะไรต้องเป็นขั้นเป็นตอนเดี๋ยวพอเข้าที่ชินแล้วมันก็เร็วเอง
โอ้
หน้าเลอะซะ
เราก็เหมือนกันแหละ <laughs>
อ้อกับฝุ่นมาดูนี่
ครับ
เห็นเนินเขานั่นไหมทั้งหมดมันเริ่มจากที่เราทำกันแบบนี้แหละ
อุ้ยเริ่มจากหญ้าแค่นี้เองเหรอครับ
เหลือเชื่อเลยคุณตาคะ
<laughs> ของบางอย่างถ้าดูผิวเผินเห็นว่าดีแล้วพัฒนาแล้วล้วนแต่สร้างจากพื้นฐานเล็กๆแบบนี้แหละ ที่สำคัญของเล็กๆแบบนี้ใครจะเป็นคนคิดได้ทำได้ล่ะอันนี้สิยากกว่า เพราะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมานานแล้วแต่คนมองข้ามกันไปหมด พระองค์ทรงค้นคว้าค้นหาทดลองให้สำเร็จเพื่อนำมาให้เราทำกันนี่แหละ เราถึงได้มีป่ามีเขาน้ำมีพื้นที่เกษตรให้เราได้ใช้ประโยชน์กันอย่างทุกวันนี้ การพออยู่พอกินมีความพอเพียงเริ่มจากรอบตัวเราก่อน
อยากทำประโยชน์อย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ
ทำจริงต้องทำทุกวันไม่สนุกตลอดหรอกนะ ต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปีเราสนุกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ลืมหมดแล้ว ต้องเป็นวิถีชีวิตของเขาจริงๆถึงจะมาอยู่และทำสิ่งต่างๆแบบนี้ได้สำเร็จนะ พระองค์จึงทรงวางรากฐานความคิดด้านการพัฒนาอย่างจริงจังไว้ในจิตใจคน ให้เข้าใจถ่องแท้เสียก่อน เมื่อมีใจรักและเข้าใจแล้วจะทำอะไรก็สำเร็จได้แน่ ได้เวลาแล้วละไปทานอาหารร่วมกับชาวบ้านก่อนดีกว่าไป
ครับ
คุณตาช่วยอธิบายให้ทั้งสองคนฟังหน่อย ฉันพูดไม่คล่อง ไม่มีใครอยู่กันเลย
ฝุ่นกับอ้อเก็บของแล้วไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ
ครับผม
ป้า ผมพูดไทยได้ครับ อยู่เมืองไทยมา2 ปีแล้วครับผมด้วยครับ
อ้าว แล้วก็ปล่อยให้พูดอยู่เป็นพักใหญ่เลย
<laughs> ทั้งหมดนี่กว่า 4,000 โครงการคุณสองคนคงรู้มาบ้างแล้ว มาดูนี่สิ ส่วนนี้จะพูดถึงการบริหารจัดการที่พระองค์ท่านทรงนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการสมัยใหม่ ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ แถมยังสามารถนำทฤษฎีและวิธีปฏิบัติไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ใช้หลักเข้าถึงธรรมชาติมาประยุกต์กับวิทยาการสมัยใหม่ผสมผสานด้วยการทดลองหลายครั้งจนได้ผลแน่นอน ถึงนำมาให้พวกเราปฏิบัติเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เป็นการประยุกต์ใช้กันอย่างลงตัวตอนนี้มีการศึกษาแนวทางของพระองค์ท่านและนำไปทดลองปฏิบัติจริงในต่างประเทศกันแล้วครับทุกคนทึ่งมากและสงสัยว่าพระองค์ทรงทำอย่างไรถึงคิดเรื่องเหล่านี้ได้โดยเฉพาะการแก้ปัญหาน้ำเค็มน้ำแล้งน้ำท่วม ข้าราชการทุกหน่วยงานได้มีส่วนร่วมและพัฒนาโดยเน้นการจัดการแบบเกษตรผสมผสานเน้นความยั่งยืนของการพัฒนา ประเทศผมไม่มีใครมาทำอะไรให้กันแบบนี้เลยครับโชคดีของคนไทยจริงๆผมก็คนไทยนะครับ <laughs>
คุณพ่อกับคุณแม่มาแล้ว
เย้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ คิดถึงจังเลย
ว่าแล้วต้องมาอยู่ที่นี่กัน
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ไหนดูซิมอมแมมกันได้ที่หรือยัง
สนุกมากเลยครับ
แล้วคุณตาพวกหนูไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อ พานักศึกษาฝรั่งไปดูบอร์ดค่ะ
ฝรั่งเนี่ยนะ
ครับ ได้ยินว่าจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ที่ประเทศเขาด้วยครับ
ทั้งหมดที่เห็นถ้าเราเข้าใจและศึกษาอย่างรอบด้านแบบองค์รวมก็สามารถนำมาปรับใช้จากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่ใช่ละเลยหรือคิดแต่ตามคนอื่นโดยไม่ศึกษาให้ดีก็จะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุจริงๆ การพัฒนาตามแนวพระราชดำริจากการมองปัญหาในภาพรวมมาสู่แนวทางดำเนินการแก้ไขในเบื้องต้นด้วยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจากจุดเล็กๆเพื่อให้ผู้ที่ประสบกับปัญหามีความแข็งแกร่งพอที่จะดำรงชีวิตได้แล้วดำเนินการขั้นต่อไป ด้วยการพัฒนาให้สามารถอยู่ในสังคมได้ในลักษณะพึ่งตนเองอันจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือความกินดีอยู่ดีการสร้างความเข้มแข็งหรือภูมิคุ้มกันทุกด้านจะทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสมดุลในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว